วันนี้พามาดูอะไรนะชวนชม นี่ชวนชมพิกัดอยู่ ห้างบิ๊กเสือนะคะ จังหวัดบึงกาฬในตัวอำเภอเมืองเลย มาดูชวนชม ช่วงนี้ โอ้รถวิ่งได้รอบ รถวิ่งเข้าสวนได้สบาย มีดอกอยู่นะ นี่ ชอบตรงรากลอย ดูนะคะ สองข้าง พาชม โอ้เยอะมากเลย เต็มสวน เขาทำได้ดีมาก ผ่านหน้าแล้งมาได้ไงเนี่ย <laughs> ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ มาติดต่อเอาอยู่ในห้างบิ๊กเสือเนี่ย อ่าตตตตพิกัดอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ในห้าง โอ้ชอบตัวนี้ ดูรากดูรากแต่ละต้นพูน เยอะมาก โอ้ยังกับมือ ไม่รู้มีพันธุ์อะไรต่อมีพันธุ์อะไร เยอะมากเลย โอ้ แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้รดน้ำไหมเนี่ย ปล่อยเลย โตเต็มที่แล้ว อยู่ในห้างบิ๊กเสือเลยนะอยู่อยู่ทางด้านหลังโอ้เดินดูไปเรื่อยๆ มาแก่แล้ว ช่วงนี้ดอกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ โอ้ลำต้นใหญ่ เพียบ มีแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆ รากงามๆ โชว์รากเลย อืมโอ้ ปลูกหลายปีนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เต็มไปหมดเลย โห กี่ต้น พาเดินชมดูราก <laughs> ชอบราก รากชวนชม อวบสวยสูง ยาว น่าชม ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย เลี้ยงมา ใครอยากได้ก็มาติดต่อเอาที่นี้นะคะ พิกัดบิ๊กเสือจังหวัดบึงกาฬ ห้างบิ๊กเสือ ร้านบิ๊กเสือ มันอยู่ข้างหลังนะคะ ชอบจัง คุณน่ะเต็มไปหมดเลย โอ้สุดยอดมาก ทุกคนพามาดู ชวนชมนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ